Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีกันย์ประจำเดือนกันยายนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกันย์นั้นจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ ไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใคร ไม่เคยโกหกใครไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเอง นี่เป็นการดูดวงแบบรวมๆนะคะ ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะโอเค ในส่วนแรกนี้อาจารย์ก็จะขอเปิดไพ่ในอดีตนะคะ ให้กับชาวราศีกันย์ค่ะ ไพ่ใบแรก หกไม้ เจ็ดไม้ อัศวินถือไม้ สี่เหรียญ แล้วก็ต่อมาด้วยราชินีถือเหรียญนั่นเองนะคะไล่เลียงที่ไพ่ใบแรกเปรียบเสมือนเป็นตัวตนของชาวราศีกันย์ในช่วงอดีตที่ผ่านมาเลยก็ว่าได้นะคะ ใบนี้นะคะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ในช่วงอดีตนั้นนะคะมีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้น อาจจะเป็นการจบการศึกษาใหม่ การได้เริ่มต้นทำงานอะไรใหม่ๆนะคะ หรือการที่เป็นเกียรติมีเกียรตินะคะมี เป็นงานที่มีเกียรตินะว่างั้นเหอะนะคะ บางคนอาจจะเป็นรับราชการหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ไม่ได้แบบ รวยหรือว่าร่ำรวยหรือว่า เงินเดือนเยอะแยะอะไรมากมาย แต่ว่ามีเกียรติมีกินนั่นเองนะคะ บางคนก็อาจจะมีการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งใหม่ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ มีความภาคภูมิใจ มีความปลื้มนะคะ มีความรู้สึกเออมองตัวแฟนเราเอ้ยภูมิใจในตัวเขาจังเลย หรือเขาภูมิใจในตัวคุณก็ได้นะ ในกรณีนี้นั่นเองนะ มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น แล้วก็มันเป็นเรื่องที่น่าปลื้มปิติยินดีนะคะ ต่อมาก็เป็นไพ่เจ็ดไม้ ในอดีตของชาวราศีกันนั้นนะคะ ในความรักความสัมพันธ์ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นเป็นคนค่อนข้างที่จะระแวงระวังนะคะ ในความรักความสัมพันธ์นะทำไมถึงเรียกว่าระแวงระวังอาจจะ ไม่สามารถที่จะไว้ใจเขาได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรืออะไรอย่างนี้นะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าในอดีตนะคะ ความรักนั้นนะคะ อาจจะไม่ได้สุขสมหวัง อาจจะเคยเสียใจผิดหวังมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จึงจำฝังใจแล้วก็พอเวลามีรักครั้งใหม่ก็ไม่สามารถที่จะไว้ใจหรืออะไรประมาณนี้ บางทีก็อาจจะมีคิดมากอะไรไปบ้าง หรือระแวงระวังไปเอง ทั้งๆที่มันอาจจะเกิดขึ้นหรือมันไม่เกิดขึ้นก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะนะและในกรณีของชาวราศีกันย์คู่ใด ที่แต่งงานมีครอบครัวด้วยกันแล้วนะคะมักที่อยากจะรักษาสถานะของตัวเองเอาไว้อยู่นะคะสมมุติว่าเป็นสามีหรือภรรยานะคะมีลูกนะคะ อยากให้ลูกนั้นนะคะมีพ่อแม่นะคะแล้วก็มีครอบครัวที่อบอุ่นนะคะจึงอยากประคับประคองความรักความสัมพันธ์หรือสถานภาพของครอบครัวเอาไว้อยู่นั่นเองนะคะ แต่ในเรื่องของความขยันขันแข็งวิริยะอุตสาหะเนี่ยชาวราศีกันไม่แพ้ใครเลยนะทำได้ดีนะคะแล้วก็จะพยายามทำทำจนประสบความสำเร็จว่างั้นเหอะนะคะต่อมาก็จะเป็นไพ่ Knight of Wands ใบนี้ ในอดีตของชาวราศีกันนั้นนะคะมีการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องค่อนข้างเยอะอาจจะมีการเดินทางไปสัมมนาเดินทางไปท่องเที่ยวหรืออาจเดินทางไปในเรื่องของธุรกิจหรือเป็นการ ขยับขยายธุรกิจแล้วจะต้องมีการเดินทางสาขานั้นสาขานี้อย่างเงี้ยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าอาจารย์มองเห็นว่าไม่ค่อยได้อยู่กับที่นะนะคะหรือจะต้องมีการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องในช่วงอดีตรวมไปถึงความรักด้วยนะคะบางทีบางคู่นะไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันอาจจะอยู่ต่างต่างจังหวัดต่างถิ่นต่างที่หรือต่างประเทศกันเลยก็มีนะคะในบางคู่นะ ว่างๆเสาร์อาทิตย์หรือช่วง long holiday หรือวันหยุดยาวอะไรเงี้ยก็จะได้มีโอกาสได้มาเจอกันอะไรประมาณนี้อารมณ์ feeling ประมาณนี้ไปมาหาสู่กันนั่นเองนะคะต่อมาก็จะเป็นไพ่สี่เหรียญ ใบนี้ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ในช่วงอดีตนั้นเป็นคนที่ประหยัดมัธยัสถ์มากๆนะ จะไม่ยอมใช้จ่ายจะไม่ยอมซื้ออะไรที่มันไร้สาระหรือรู้สึกว่ามัน ไม่เข้าท่าก็จะไม่ทำนะก็จะไม่ซื้อเลยนะคะเพราะว่ารู้สึกว่าเอ๊ะเงินควรเก็บเงินไว้หรือว่าอะไรประมาณนี้นะคะหรือชอบในการลงทุนโดยเฉพาะลงทุนในที่ดินอสังหาริมทรัพย์หรืออะไรประมาณนี้หรือผลกำไรที่มันจะให้ผลกำไรคุณในอนาคตที่แบบ เพิ่มพูนขึ้นนั่นเองนะคะนะแล้วก็เป็นคนที่หวงของมากๆนะคะอาจจะเป็นตัวชาวราศีกันหรือคู่รักของชาวราศีกันก็ได้ในกรณีนี้ที่เป็นคนที่หวงของนะคะนะรวมไปถึง บางทีนะอาจารย์ลองคิดคิดนึกนึกดูถึงแม้ว่าจะเลิกกันหรือว่าเลิกคบกันไปแล้วนะคะกับคนคนนี้เพราะว่ามันเป็นไพ่ในอดีตนะ ก็ยังรู้สึกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยังตามหึงตามหวงตามหวงก้างตามรู้สึกแบบ มันเหมือนกักความสัมพันธ์น่ะทั้งๆที่ตัวเองก็คุยอยู่กับหลายคนแต่ก็ยังอยากจะมีคนนี้เอาไว้อยู่นะคะถึงแม้ว่าจะแยกย้ายกันไปเติบโตหรืออะไรก็แล้วแต่ยังตามไปส่องยังตามไปหึงไปหวงยังแสดงอาการอะไรอยู่อย่างเงี้ยอาจารย์ขอเรียกว่าเป็นความสัมพันธ์แบบกักความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ ต่อมานะเป็นไพ่ Queen of Pentacles ใบนี้ผู้หญิงชาวราศีกันนั้นนะคะในอดีตคุณเป็นคนที่มีหัวการค้าหรือเป็นหัวนักธุรกิจนะในการลงทุนอันนี้นะทำอย่างนี้นะจะได้มีผลกำไรมากยิ่งขึ้นอะไรเงี้ยคุณคิดไปในเรื่องของการลงทุนที่จะมีการงอกเงยในอนาคตไม่ได้คิดแค่แบบวันพรุ่งนี้หรือ ปีหน้าหรืออะไรเงี้ยคิดไปอีกห้าปีสิบปีข้างหน้าเลยนะเป็นการวางแผนชีวิตที่แบบมันเหมือน ผู้หญิงชาวราศีกันรู้จักการลงทุนว่างั้นเถอะนะคะนะเหมาะที่จะเป็นคนที่จัดการดูแลในเรื่องของการเงินหรือทำอาชีพเกี่ยวกับการเงินหรือดูแลเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์หรือซื้อขายที่ดินก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ในเรื่องของความรักนั้นนะคะเวลาอาจารย์มองนะคะไพ่ใบนี้คือผู้หญิงชาวราศีกันในอดีตนั้นนะคะคุณคิดว่าความรักอย่างเดียวมันกินไม่ได้แล้วนะคะในยุคสมัย นี้นะคะคุณจะคบกับใครหรือใครจะเข้ามาในชีวิตของคุณนั้นนะคะเขาต้องมีหน้าที่การงานดีแหละเขาต้องมี สถานะทางการเงินพอช่วยเหลือตัวเองได้หรือสามารถดูแลคุณได้นะคะแล้วก็อาจจะเป็นในเรื่องของ ไม่ได้มารบกวนเงินคุณไม่ได้มาเกาะคุณกินไม่ได้มาขอผลประโยชน์อะไรจากคุณอะไรประมาณนี้นะนะคุณคิดไปในเรื่องของหลายๆเรื่ององค์ประกอบนะคะไม่ได้แค่เพียงความรักอย่างเดียวนั่นเองนะคะต่อมาคือผู้ชายชาวราศีกันส่วนมากนะคุณคบหาดูใจกับผู้หญิงที่ค่อนข้างมีฐานะมากกว่าตัวเองในช่วงอดีตนะแล้วเธอเป็นคนที่ เป็นนักลงทุนนะคะหรืออาจจะทำอาชีพเกี่ยวกับการเงินการธนาคารหรือเกี่ยวกับสินเชื่อหรือเกี่ยวกับที่ดินหรืออสังหาริมทรัพย์ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะนี่ก็คือแบบ ถ้าคุณให้เธอดูแลในเรื่องของการเงินคือเธอสามารถทำ เงินนั้นให้มันงอกเงยหรือเพิ่มพูนได้มากยิ่งขึ้นเลยก็ว่าได้นะคะอันนี้ก็คือไพ่ในอดีตนั่นเองนะคะโอเคในอดีตของชาวราศีกันคบหาดูใจกับชาวธาตุไฟธาตุดินนะ ต่อมาเป็นไพ่ปัจจุบันให้กับชาวราศีกันค่ะ Knight of Swords เจ็ดไม้ The Empress Queen of Cups และก็ต่อมาด้วย The Moon นะคะไพ่ปัจจุบันของชาวราศีกันไล่เลียงที่ไพ่ใบแรกนะคะใบนี้คืออุปสรรคจะเล็กน้อยหรือปัญหาอะไรเข้ามาในชีวิตของชาวราศีกันในปัจจุบันคุณไม่เคยหวั่นไหวคุณไม่เคยที่จะย่อท้อนะคุณพร้อมที่จะต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรคไปได้นะคะนี่คือความแบบ คือความกล้าหาญอย่างหนึ่งในช่วงปัจจุบันของชาวราศีกันมันจะมีกำลังใจขึ้นมานะคะและจะมีการเดินทางเกี่ยวเข้ามาเกี่ยวข้องค่อนข้างเยอะนะคะอาจจะมีการเดินทางไปทำงานเดินทางไปนั่นไปนี่นะนะอุปสรรคอะไรเข้ามาคุณไม่กลัวอะไรทั้งนั้นเหมือนเป็นม้าพยศหรืออะไรสักอย่างเนี่ยเหมือนในตัวไพ่เลยนะคะและอีกกรณีหนึ่งนะคะถ้าเกิดว่า เอ่ออาจจะไม่ได้คุยกันมาสักพักหนึ่งแล้วก็ได้นะคะคนกับคนคนนั้นหรืออาจจะคุณจะอาจจะลืมเข้าไปแล้วสักพักหนึ่งนะคะเขาจะติดต่อกลับมาหาชาวราศีกันแบบกระทันหันโดยที่คุณไม่ได้คาดหวังก็ได้นะคุณไม่ได้คาดหวังว่าคนคนนี้จะติดต่อกลับมาหาคุณคุณไม่ได้คาดหวังว่าเขานั้นจะ ตอบไลน์กลับมาหาคุณหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะคุณรู้สึกว่าเอ๊ะฉันเกือบลืมไปแล้วอะไรประมาณนี้จู่ๆเขาก็ติดต่อมานี่เป็นการเซอร์ไพรส์ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ต่อมา ก็จะเป็นไพ่เจ็ดไม้ ใบนี้ในช่วงปัจจุบันของชาวราศีกันนั้นนะคะ มีความขยันขันแข็งวิริยะอุตสาหะจะทำอะไรลงมือทำอะไรคุณจะทำให้สำเร็จนะคือความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นและก็สำหรับชาวราศีกันคนใดที่เป็นครอบครัวเดียวกันแล้วอาจจะเป็นสามีภรรยาแล้วก็มีลูกด้วยกันนะคุณสองคนนั้นพยายามประคับประคองทำทุกอย่างเพื่อครอบครัวนะยอมเหนื่อยยอม มีอะไรก็แล้วแต่คุณยอมทำนะคะหรือเป็นการรักษาสถานภาพทางครอบครัวเอาไว้อยู่ก็ได้เช่นเดียวกันนะถึงแม้ว่าจะมีเรื่องมีปัญหาระหองระแหงกันบ้างนะสามีภรรยาแต่พยายามที่จะรักษาสถานะเอาไว้เพื่อลูกก็ได้เช่นเดียวกันนะสำหรับคนที่มีคู่นะคะในช่วงปัจจุบันนี้ก็ อาจารย์คิดว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งค่อนข้างคิดมากนะคะค่อนข้างคิดมากแล้วก็บางที รู้สึกระแวงระวังกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ด้วยนั่นเองนะคะนะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่ The Empress ไพ่ใบนี้ผู้หญิงชาวราศีกันนะคะบอกให้รู้ว่า เป็นไพ่ที่ เหมือนเป็น ราศีของผู้หญิงเมียหลวงว่างั้นเถอะนะคะไพ่ใบนี้เป็นไพ่เมียหลวงนะคะแล้วคุณเป็นคนที่รักสวยรักงามก็จริงคุณอยากจะมีร้านเกี่ยวกับความสวยความงามอะไรเงี้ยผู้หญิงชาวราศีกันจะทำได้ดีมากๆในช่วงปัจจุบันแต่ไม่วายว่า จะมีเรื่องนะคะแบบ อาจจะได้ยินมานิดๆหน่อยๆว่าสามีแอบไปมีบ้านเล็กบ้านน้อยนะคะหรือแอบไปมีภรรยาน้อยแล้วคุณอาจจะตกอยู่ในสถานะของเมียหลวงโดยที่ไม่ทันตั้งตัวก็ได้อันนี้ต้องเอ่อ รู้สึกว่ามันมันเป็นความรู้สึกของการที่แบบมันมีโอกาสที่จะเป็นไปได้นั่นเองนะคะและต่อมาก็คือผู้ชายชาวราศีกันนะคะผู้ชายชาวราศีกันไพ่ใบนี้คือไพ่นาลีอุปถัมภ์นาลีอุปถัมภ์อาจจะมาในรูปแบบของแฟนอาจจะมาในรูปแบบของภรรยาอาจจะมาในรูปแบบของแม่อาจจะมาในรูปแบบของผู้หญิงที่คุณให้ความเคารพนับถือก็ได้เช่นเดียวกันนะคะที่เขาให้ความช่วยเหลือคุณ support คุณเป็น backup ที่ดีให้กับคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ถือว่า เป็น ผู้อุปถัมภ์ที่เป็นเพศหญิงก็แล้วกันนะคะต่อมาก็จะเป็นไพ่ Queen of Cup ใบนี้ผู้หญิงชาวราศีกันอาจารย์บอกเลยนะคะในความอ่อนโยนในความเป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือนนะคะมีฝีมือหรืออะไรในการทำอาหารในการดูแลเอาอกเอาใจสามีแต่ไม่วายว่าคุณจะมีความรู้สึกกังวลสับสน อยู่ในใจอยู่นะคะ แต่ถ้าถามว่าคุณรักเขาไหมคุณก็รักเขานะถ้าไม่รักจะทำขนาดนี้หรออะไรประมาณนี้นะคะนะอันนี้คือความรู้สึกค่อนข้างอารมณ์อ่อนไหวนิดนึงนะสำหรับผู้หญิงชาวราศีกันในช่วงนี้นั่นเองนะคะนะมันเป็นแค่บางช่วงเท่านั้นเองโดยเฉพาะช่วงปัจจุบันผู้หญิงชาวราศีกันจะเป็นอารมณ์ฟีลลิ่งประมาณนี้นะคะต่อมาก็คือผู้ชายชาวราศีกันมีโอกาสมีเกณฑ์นะคะที่จะได้ แฟนหรือภรรยาที่เป็น ผู้หญิงที่เป็นแม่ศรีเรือนแม่บ้านแม่เรือนดูแลความเรียบร้อยภายในบ้านดูแลคุณดูแลลูกๆถ้าเกิดว่ามีลูกด้วยกันนะแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไร ผู้หญิงที่ว่านอนสอนง่ายผู้หญิงที่เป็นช้างเท้าหลังให้กับคุณนะคะนี่ ต่อมาก็จะเป็นไพ่เดอะมูนใบสุดท้ายในปัจจุบันของชาวราศีกันนั่นเองนะคะใบนี้ อาจารย์บอกเลยนะคะมีเรื่องภายในใจของชาวราศีกันเยอะแยะมากมายที่มันเป็นแสนล้านคำที่ไม่สามารถที่จะอธิบายหรือไม่สามารถที่จะปรึกษาหรือไม่สามารถที่จะบอกใครได้ออกมาเป็นคำพูดเลยก็ว่าได้นะคะนะเพราะว่าไพ่ใบนี้นะคะยังบอกไปอีกว่า เป็นความสัมพันธ์ของ คนคนหนึ่งหรือคู่หนึ่งหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ค่อนข้างนะคะที่จะมั่นใจว่าถ้าคุณคบกับใครในช่วงปัจจุบันถ้าเกิดเขาไม่เปิดตัวคุณเขาไม่ได้บอกเพื่อนเขาไม่ได้บอกครอบครัวไม่ได้บอกคนรอบข้างแต่รู้กันแค่สองคนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะขอให้คุณสันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่าอาจจะเป็นคนในความลับของเขาแล้วเขาอาจจะมีตัวจริงของเขาอยู่แล้วก็ได้นะคะถ้าเขารักคุณจริงเขาต้องกล้าเปิดเผยแค่นี้เองนะคะความรักเข้าใจง่ายๆเลยนะคะจำไว้นะคะถ้าเขากล้าเปิดตัวเราถ้าเขากล้าที่จะบอกว่าเราเป็นแฟนกำลังคบกันอยู่ต่อหน้าเพื่อนต่อหน้าคนในครอบครัวหรืออะไรเงี้ยนะคะหรือไม่ได้อายใครที่มีเราในชีวิตเนี่ย นี่แหละคือความรักนี่แหละคือความเป็นเขาเรียกว่าอะไรกล้าที่จะแสดงออกนะคะในเรื่องของความรักได้ชัดเจนนะถ้าใครไม่ชัดเจนกับคุณอุบอิบบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณสังเกตได้เลยคุณอาจจะเป็นคนในความลับของเขาก็ได้นะคะก่อนที่จะเสียใจไปมากกว่านี้เนาะ โอเคในปัจจุบันของชาวราศีกันย์ส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุลมนะคะธาตุไฟ นะแล้วก็ธาตุน้ำเข้ามานิดนึงนะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่ในอนาคตอันใกล้ที่จะถึงนี้ของชาวราศีกันย์ในเดือนกันยายนค่ะ ไพ่ใบแรกใน เดือนกันยายนนะคะ เด็กถือไม้ The Tower สี่เหรียญ The Hangman แล้วก็ต่อมาด้วยเด็กถือถ้วยนะคะได้ไพ่เด็กสองใบเลยนะ โอเค ใบแรกเปรียบเสมือนเป็นตัวตนของคุณในช่วงเดือนกันยายนนะหรือในอนาคตอันใกล้ที่จะถึงนี้ คือพูดง่ายๆนะคะถ้าเกิดว่าชาวราศีกันย์มีการคบหาดูใจกับคนที่อายุน้อยกว่าคุณในช่วงนี้เขามีความรับผิดชอบในเรื่องของหน้าที่การงานของเขาถ้าเขายังเรียนอยู่เขาก็มีความรับผิดชอบในการเรียนของเขานะคะรับผิดชอบชีวิตของเขาแล้วก็คนคนนี้เผลอๆนะเขาอาจจะเป็นคนที่ทำงานไปด้วยส่งเสียตัวเองเรียนไปด้วยก็ได้เช่นเดียวกันมีความรับผิดชอบมากกว่าหรือเกินกว่าเพื่อนวัยเดียวกันของเขามีวุฒิภาวะมากกว่าเพื่อนวัยเดียวกันก็ได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะคะนะเอ่อ เชื่อมโยงกันกับไพ่ใบนี้คือ Page of Cup เหมือนกันเป็นไพ่เด็กเหมือนกันนะ ไพ่เด็กถือถ้วยใบนี้นะคะบอกให้รู้ว่าในความรักนะคะของแฟนเด็กหรือคนรักเป็นคนอายุน้อยกว่าของชาวราศีกันเนี่ยนะคะ คือเขาก็มีความรักความหวังดีมอบให้กับคุณนะคะ บุคลิกของเขาอาจารย์คิดว่าเขาน่าจะเป็นคนที่ชอบเสียงเพลงชอบศิลปะ ชอบในเรื่องของบางทีอารมณ์ติดๆหน่อยนะนะคะนะเป็นคนที่ชอบ entertain ชอบให้คนอื่นหัวเราะมีความสุขอะไรเงี้ยนี่คือบุคลิกคร่าวๆของเขาก็แล้วกันนะคะนะ อ่า แล้วก็มีอีกกรณีหนึ่งของชาวราศีกันนะคะอาจจะมีคนใดคนหนึ่งที่แอบปลื้มแอบชอบนะแอบชื่นชมชาวราศีกันอยู่นะคะเขาอาจจะชอบมากดไลค์ให้คุณชอบมาส่อง Facebook Instagram Twitter หรืออะไรทุกช่องทางที่เขาจะสามารถดูความเคลื่อนไหวในชีวิตของคุณว่าคุณทำอะไรบ้างวันนี้ทำอะไรยังไงเนี่ยกำลังดูดูอยู่ว่าคุณมีแฟนหรือยังหรืออะไรประมาณนี้ไลฟ์สไตล์ของคุณเป็นยังไงอะไรประมาณนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะเป็นอารมณ์คนแอบชอบแอบปลื้มว่างั้นเถอะนะคะต่อมา ก็คือไพ่ The Tower ใบนี้นะคะ อาจารย์อยากจะเตือนนิดนึงสำหรับคนที่แบบ มีเรื่องระหองระแหงกันนะคะกับคนรักหรือบางทีมีเรื่องทะเลาะกันสามวันดีสี่วันไข้นะคะมีโอกาสที่จะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งนั้นเสียความรู้สึกหรือความรักมันเริ่มถดถอยลงไปเรื่อยๆนะคะ คือบอกเลยในเรื่องของความรู้สึกนั้นสำคัญมากนะคะสำหรับกรณีใครที่มีเรื่องระหองระแหงกันมาสักระยะเวลาหนึ่งแล้วนะคะแล้วอาจจะเหมือนระเบิดเวลาถ้ามันบูมแล้วมัน พังทลายมันหมดเลยเหมือนทั้งเหมือน tower นี่มันพังลงนะคะมันเหมือนความเชื่อใจ พังลงมันเหมือนความ หวังดีมันเหมือนความรู้สึกมันเหมือนอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันพังทลายลงแล้วบางคู่แตกหักกันแบบไม่คุยไม่อะไรกันเลยนะคะไม่เผาผีกันเลยก็ว่าได้นะบางคู่ถึงขนาดนั้นเลยนะคะถ้าใครมีเรื่องระหองระแหงกันในช่วงนี้ต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูดแล้วก็ความรู้สึกการที่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเสียความรู้สึกสะสมมากๆมากๆนะคะวันหนึ่งมันเหมือนระเบิดเวลาแล้วเขาปุ้มแล้วเขาไปเลยนะ นะมันมันระเบิดแล้วมันไปเลยนะสำหรับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั่นเองนะคะคือเป็นการเตือนก็แล้วกันเป็นไพ่เตือนนะคะแล้วก็ระวังในเรื่องอุบัติเหตุในเรื่องของการที่ประมาทนะคะการประมาทเนี่ยอาจจะทำให้ชาวราศีกันนั้น ได้รับความทุกข์ใจทุกข์กายได้นะคะอย่าประมาทในการใช้ชีวิตเลยนะคะ ต่อมา เป็นไพ่สี่เหรียญใบนี้นะคะ บางคนนะคะที่อาจจะเลิกลากันนะคะในกรณีที่มีการเลิกลากันหรืออาจจะไม่ได้คุยไม่ได้อะไรกันแต่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นยังตามหึงตามหวงยังรู้สึกว่าหวงก้างกันอยู่อะไรอย่างนี้นะคะหรือนะคะยังอยากกักความสัมพันธ์เอาไว้อยู่ฉันก็ไม่อยากเสียเสียเธอไปนะฉันก็ไม่อยากเสียเขาคนนั้นไปเหมือนกันนะมันเป็นความรักที่ค่อนข้างเห็นแก่ตัวมากกว่าในกรณีนี้อาจารย์บอกเลยนะคือคนคนนี้นะคือเขาจะอยากคบกับคนนี้คนนั้นแล้วก็อยากคบกับคุณเอาไว้ด้วยแล้วก็ไม่อยากเสียคุณไปด้วยอะไรเงี้ย นะคะนะเป็นความรักที่ค่อนข้างเห็นแก่ตัวว่างั้นเถอะนะคะต่อมาก็เป็นไพ่ The Hangman นะในช่วงเดือนกันยายนนี้สำหรับคนที่เป็นครอบครัวเดียวกันแล้วมีลูกด้วยกันแล้วนะคะ ค่าใช้จ่ายภายในครอบครัวหรือหนี้สินผูกพันที่จะต้องมีการใช้ร่วมกันก็ค่อนข้างที่จะมีเยอะนะในช่วงนี้นะคะ จะต้องฟันฝ่าอุปสรรคจะต้องร่วมทุกข์ร่วมสุขจะต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งผูกมัดกันเอาไว้อยู่นะคะอาจจะเป็นในเรื่องของหนี้สินในครอบครัวที่จะต้องใช้ร่วมกันหรืออะไรประมาณนี้หรือเปล่านะคะ ความรักสำหรับคนที่ เป็นแฟนกันหรือคุยคุยกันอยู่นะคะในช่วงนี้อาจารย์รู้สึกว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นเป็นคนที่เสียสละ ให้กับอีกฝ่ายหนึ่ง บางทีก็ไม่ได้พูดไม่ได้โต้แย้งไม่ได้อะไรมากมายนะ ไม่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะทำให้เสียใจไม่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะนอกใจไม่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะทำอะไรก็ตามแต่คุณก็ยังรู้สึกว่ายังอยากอภัยเขานะคะยังอยากให้โอกาสเขายังอยากจะมีเขาอยู่ในชีวิตจึงเป็นการเสียสละความรู้สึกของตัวเองทั้งทั้งที่ตัวเองก็เสียใจจะแย่อยู่แล้วนะคะไม่ไหวยังบอกไหวเลยอะไรประมาณนี้นะอารมณ์ฟีลลิ่งประมาณนั้นเนาะต่อมาก็จะเป็นไพ่ Page of Cup ใบนี้อย่างที่อาจารย์เชื่อมโยงกับไพ่ใบแรกไปแล้วนะคะมันมีความเชื่อมโยงกันก็คือคนชาวราศีกันเนี่ยแหละถ้าคนใดคบหาดูใจกับคนที่เด็กกว่าหรืออายุน้อยกว่าตัวเองนะคะเขามีความรับผิดชอบในหน้าที่การงานหรือเขามีความรับผิดชอบในชีวิตของเขาในระดับหนึ่งเขามีวุฒิภาวะมากกว่าเพื่อนวัยเดียวกันของเขาด้วยซ้ำไปเพราะว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยนะได้เปิดโลกกว้างนะคะได้เจออะไรใหม่ๆมากกว่าเพื่อนวัยเดียวกันแล้วเขาก็จะเป็นคนที่อาจจะเคยแอบปลื้มแอบชอบแอบรักคุณมาก่อนจึงได้มาลงเอยได้มาเป็นแฟนกันในปัจจุบันก็ได้นะคะ โอเคนี่ก็คือไพ่ของชาวราศีกันนะส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุไฟธาตุดินธาตุน้ำ ขอสรุปไพ่ให้กับชาวราศีกันค่ะ สี่ไม้สองเหรียญและก็ต่อมาด้วย สเตนนะคะ โอเคสำหรับไพ่สี่ไม้นะบอกให้รู้ว่าในความมั่นคงในชีวิตของชาวราศีกันคุณอยากเห็นตัวเองมีความมั่นคงมาเป็นอันดับหนึ่งไม่ใช่ในเรื่องของความรักนะ คุณอยากเห็นตัวเองมีความมั่นคงมาเป็นอันดับหนึ่งเลยอาจจะมีการอยากจะมีการสร้างบ้านหรือมีการแพลนมีออกแบบว่าเออฉันอยากจะมีบ้านหลังนี้ในความฝันบ้านในฝันของฉันเลยอะไรประมาณนี้นะคะบางคนก็อยากจะทำให้มันเป็นจริงบางคนก็กำลังมีการปลูกสร้างบ้านบางคนก็เป็นการรีโนเวทบ้านก็ได้อะไรก็ตามที่เกี่ยวกับที่อยู่อาศัยเพราะว่ามันเป็นสัญลักษณ์ของความมั่นคงของชาวราศีกันไม่น้อยเลยนะคะต่อมาเป็นไพ่สองเหรียญเป็นความรักความสัมพันธ์แบบอ่อนๆออฟๆนะอาจจะมีเลิกคุยกันบ้างกลับมาคบกันนะคะรักๆเลิกๆว่างั้นเหอะนะคะแต่ก็ยังตัดกันไม่ขาดเลยทีเดียวนะคะยังรู้สึกว่า ไพ่เหรียญนะส่วนมากอาจารย์จะตีความหมายไปในเรื่องของผลประโยชน์ในเรื่องของการเงินนะนั่นหมายความว่ายังมีเรื่องเอ่อผลประโยชน์ในยังมีเรื่องในเรื่องของการเงินที่จะต้องมาใช้ร่วมกันบางคู่อาจจะมีลูกด้วยกันแล้วหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคะจึงตัดกันไม่ขาดนั่นเองนะคะ อ่าบางคู่อาจจะเป็นว่า แฟนยืมเงินไปค่ะอาจารย์เขายังไม่คืนหนูก็เลยไม่ลืมเขาอะไรประมาณนี้นะเลิกกันไปแล้วก็ยังตามทวงกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะโอเคต่อมาก็จะเป็นไพ่สเตนนะ ใบนี้ผู้หญิงชาวราศีกันนั้นมีความอ่อนโยนอ่อนหวานอยู่ภายนอกนะ แต่ภายในจิตใจนั้นเป็นคนที่เข้มแข็งคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ เป็นคนที่นอบน้อม ถ่อมตนนะอ่อนน้อมถ่อมตนมากๆ แต่เป็นคนที่สามารถทำให้สิงโตตัวนี้นั้นเชื่องได้ นั่นหมายความว่าเธอมีความเมตตา มีความอะไรสักอย่างหนึ่งรัศมีของคนที่มีความอบอุ่นนะคะผู้หญิงชาวราศีกันจะมีความอบอุ่น แล้วก็ฟีลลิ่งประมาณนั้น แล้วก็เป็นคนที่ working woman ด้วยนะคะสิ่งไหนที่ผู้ชายทำได้ฉันก็ทำได้เหมือนกันอะไรประมาณนี้ไม่ได้หวังพึ่งพาผู้ชายตลอดเวลานะคะ นะแล้วก็เป็นคนที่สามีหรือแฟนนั้นให้ความเกรงกลัว เกรงใจว่างั้นเถอะนะคะ ผู้ชายชาวราศีกันไพ่ใบนี้ก็บอกเลยว่า คุณน่ะ กลัวแฟนหรือว่ากลัวภรรยา หรือเป็นการให้เกียรติเธอดีกว่า เพราะว่าเธอเป็นคนที่แบบไม่ได้จู้จี้จุกจิกอะไรมากมายหรือว่าอะไรเงี้ย เธอดูเป็นคนอบอุ่นอะไรเงี้ย รู้สึกว่าเกรงใจนะคะ รัศมีของความเกรงใจจึงเกิดขึ้นเนาะ โอเค ไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานบวกก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจ ไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือน ก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Golden Angel เราจะได้มีกำลังใจต่อไปนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ